12นักษัตรจัดให้กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย มาแล้วครับฮ่าฮ่า12นักษัตรจัดให้นะครับกับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย นี่ก็นะครับ เดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปี2565แล้ว นะครับ 4-5 นักษัตรที่ผมจะพูดถึงตรงนี้ นะ 4-5 นักษัตรที่ผมจะพูดถึงตรงนี้ เป็น 4-5 นักษัตรที่จะรับทรัพย์ในช่วงเดือนสุดท้ายของปี 2565นะครับ เป็นนักษัตรที่จะรับทรัพย์นะครับในช่วงเดือนสุดท้ายคือธันวาคมของปี 2565 มีนักษัตรอะไรบ้างผมใช้คำว่ารับทรัพย์รับโชคนะ จะหยิบจับอะไรก็จะได้ผลดี นะได้ผลดีเน้นเรื่องโชคลาภเรื่องการเงินตรงๆเลย ถ้าถามว่ามีนักษัตรอะไรบ้าง 1 นักษัตรปีชวด มีใครเกิดนักษัตรปีชวดบ้างฮะ2527ก็ปีชวด2515ก็ปีชวด2503ก็ปีชวด นะถ้ารอบแก่หน่อยก็2491ก็ปีชวด ไอ้ที่ซินแสหมิงเอ่ยมาตรงเนี้ย นักษัตรปีชวดที่บอกมาเนี่ยจะรับทรัพย์รับโชคอย่างดีในเดือนธันวาคมตรงนี้ นะ นักษัตรปีชวดแล้วนะ22นักษัตร ปีอะไร นักษัตรปี ขาน ชาวนักษัตรปีขาน นะครับมีใครปีขานบ้างนักษัตรปีขานเนี่ย25อะไร2517ก็ปีขาน ถูกไหม2505อย่างเงี้ยปีขาน นะฮะ แล้วก็อะไรอีกล่ะปีขาน จะมีรอบถอยออกไปอีกก็จะมีอะไรวะ25เดี๋ยวนะ2529อย่างนี้ก็เป็นนักษัตรปีขาน ที่ผมเอ่ยมาตรงเนี้ยล้วนแล้วแต่จะรับทรัพย์รับโชคในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีและปีขานอื่นๆก็ลองไปฟังดูกันแล้วกันนะของคุณน่ะนะมีโอกาสจะรับทรัพย์รับโชคไอ้นักษัตรที่ผมบอกตรงนี้แหละนะครับ อีกหนึ่งนักษัตรที่จะรับทรัพย์รับโชคอย่างดี ก่อนที่จะหมดปี 25 25อะไร2565นะนั่นก็คือชาวนะครับนักกษัตริย์ ปีกุลนะครับเป็นอีกหนึ่งนักษัตรที่จะรับทรัพย์รับโชคอย่างดี ก่อนที่จะหมดปี 2565 ฟังไม่ผิดหรอกนะครับนี่แหละนักษัตรที่จะรับทรัพย์รับโชคอย่างดี ก่อนจะหมดปี 2565 และอีกหนึ่งนักษัตรนะที่จะรับทรัพย์รับโชคก่อนจะหมดปี 2565 ได้แก่ชาวนักษัตร ปี รักกาปีไก่ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละนะครับเป็นสี่นักษัตรที่จะรับทรัพย์รับโชคก่อนที่จะหมดปี 2565 นะครับเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี ฟังกันให้จุใจฟังกันให้สะใจนะครับ ฟังลัคนาราศีแล้วเอานักษัตรตรงนี้ไปฟังด้วยโอ้โหถ้ารับทรัพย์รับโชคทั้งปีเกิดนักษัตรเกิดลัคนาราศีเกิดดิคุณเอ้ย นับตังกันไม่ทันเลยนะนักษัตรปีรากาที่ผมบอกเมื่อกี้มีอะไรบ้างล่ะ2524ก็รากา ใช่ไหม2,500อย่างเงี้ยก็รากา2512อย่างเงี้ยก็รากา แล้วอย่างนักษัตรกุลนะมีอะไรบ้างอ่ะ2514อย่างเงี้ย2526อย่างเงี้ย รากาทั้งนั้นแหละ2502อย่างเงี้ยก็นักษัตรกุลทั้งนั้นแหละถูกไหมนะครับ นะอย่าลืมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับ12นักกษัตริย์จัดให้ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักมังกรทองนะครับ เมื่อวานดูฮวงจุ้ยบ้านให้ลูกค้าไป3หลังเสร็จเอาเกือบค่ำแล้วกลับมาก็ไลฟ์สด ดาวพฤหัสเดินหน้าให้ฟังเลย นะครับนี่วันนี้ผมมีแขกนัดมาดูโหงวเฮ้งแล้วก็เอาแปลนบ้านมาปรึกษา นะครับนี่มีช่วงพักก็เลยมาอัดคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้ฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
Contact ในการติดต่อนะครับสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย LINE Official ID นะครับ masterming6666 หรือโทร 0994155666 ขอให้โชคดีสุขเฮงรวยทุกท่านนะครับ